กันด้วยนะครับ นี่ผมมีข่าวดีจะมาบอก ผมกำลังจะขึ้นโก3นี่ครับไม่เชื่อดู มันต้องเก็บสะสมดาวให้ขึ้นเพื่อขึ้นโก3ครับ แล้วดูผมเหลืออีก
To get to that moment, 'cause soon as I step in,
โอ้ ไม่กี่เอง โอ้ ผมเปิดครับ นี่เราใกล้จะขึ้นโก 3 แล้ว
up in that corner. I don't float like a butterfly, but I sting like a hornet.
โอ้ โก 3 นี่
So to my opposition, I hope you paying.
เปล่าเห็นเปล่าเดี๋ยวผมไปอันนี้กันเลยเบลอเราไปสู้กันนะเฮ้ยสมมติโอ้น่าจะว้าวใช้หมัดไฟฟ้าวะ
Fight!
มาวะว่าน่าจะได้เรื่องอยู่คนนี้ ผมใช้หมัดหุ่นยนต์อย่างเช่นเคยนะ แรงดิ โกงดิไปจะหมัดหุ่นยนต์นี่แหละแหลกนิดนึง
Round one. Fight!
อุ้ยเลือดเท่ากันปั๊บนัดแรกนี่ก็ไป2,400 2,500แล้วมาดิอุ้ยไอ้ห่าลาบโอ้ยขนาดยกหนึ่งเนี่ยมันโคตรจริงจังอะลม
One, two.
ใช่นี่ดีกว่าแต่เติมอยู่
Fight! Down.
ล้มยังหายตึง
Two.
หายตึงเปี้ยตึงเปี้ยเลยอะ
Fight!
อุ้ยอุ้ยอุ้ยเดี๋ยวมาตาผมแล้วปั๊บโดนแล้วเป๊ะ0%
K
เออ 0%
You win.
โอเคค่ะก็สำหรับคลิปนี้นะขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าจ้าบ๊ายบายชนะแล้วเว้ย